คนสายตาสั้นเขามีมุมมองในการมองแบบไหนกันนะ เพื่อนๆอยากรู้หรือเปล่า เพื่อนๆรู้ไหมคะว่า ปัจจุบันปัญหาสายตามีทวีมากขึ้นอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะสายตาสั้น ซึ่งทำให้สายตามองไกลไม่ชัด ยิ่งสั้นมาก การมองยิ่งมัวลงค่ะ อยากรู้ไหมคะว่าคนสายตาสั้น การมองของเขาเป็นแบบไหน เป็นแบบนี้ แบบนี้ แล้วก็แบบนี้ค่ะ ใครบ้างที่เห็นภาพแบบดังกล่าว คุณกำลังมีภาวะสายตาสั้นแล้วนะคะ แก้ไขง่ายๆด้วยการใส่แว่นค่ะ แต่การซื้อแว่นด้วยการคาดเดาค่าสายตาของตัวเอง เป็นการประมาณค่าก็อาจจะเป็นผลร้ายต่อสายตาของเราได้ ดังนั้นแนะนำเพื่อนๆ เข้าไปตรวจวัดสายตากับช่างผู้ชำนาญการ ได้เรียนหรืออบรม การวัดสายตาโดยตรง หรือกับนักทัศนมาตรจะดีกว่านะคะ เมื่อได้แว่นที่ตรงกับค่าสายตาที่แท้จริงของเรา ก็จะช่วยทำให้การดำเนินชีวิตของเราง่ายและสะดวกมากยิ่งขึ้นค่ะ เพื่อลดอาการเพ่งของสายตา และสามารถช่วยลดอุบัติเหตุได้ด้วยนะคะ ร้านแว่นตา Eye Maid Optic ยินดีให้บริการ เปิดบริการตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์ แปดโมงเช้าถึง สองทุ่ม ตรวจวัดสายตาให้ฟรี แวะเข้ามาได้เลยนะคะ ของเราตั้งอยู่เยื้องธนาคารกรุงไทยสาขาชุมแพค่ะ ทักเข้ามาเป็นข้อความสอบถามได้เลยนะคะ แล้วเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ